ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะ จ๊ะทุกคนนะพบผมกับเฮียหมีที่รักอ่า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 ช่องนี้คือช่อง X ห้า ของเฮียหมีใครที่ยังไม่กด subscribe ขอคนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนนะเออในกลุ่ม Lucky Time มันเป็นยังไงกันบ้าง โป๊ะชะแบบนี้เลยทุกคนนะในกลุ่มก็จะเป็นผู้พันก๊อฟแจ้งเกมเข้ามาใช่ไหมเมียแปะ Caishen wins ด้วยทุกคนนะในกลุ่มก็จะบอกถึงช่วงเวลาเกมที่มันกำลังจะแตกเลยก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะเออ ดูในกลุ่มแต่ละคนดูดิแตกหนักแตกเบาขนาดไหนเพื่อน ดูคนนี้ดิเออโอเคไม่ต้องดูเยอะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจด้วยนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามเด็ดขาดนะครับทุกคนนะ เอฟ ซี เฮียหมีขอมาเฮียหมีจัดร่างสามให้ดูหน่อย สูตรล็อกที่เคย ที่เฮียหมีเคยได้ใช้ทุกคนนะมันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยฮะ go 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 ฮัลโหลมาต่อฮัลโหลมาต่อฮัลโหลมาต่อเพื่อนเอ็ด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 เอือดเอือดมาจัดอาแปะ Caishen wins กันหน่อยทุกคนนะในกลุ่มลัคกี้ทามันแจ้งเกมนี้เข้ามาไม่จัดก็มันกระไรอยู่ใช่ไหม ไปกันเลยดีกว่าเพื่อน ปั่นหน้า bet เช็คไลน์ไปกันดูก่อน เอฟ ซี เฮียหมี request เข้ามาเฮียจัดร่างสามให้ดูหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าร่างสามมันจะเป็นยังไงกันบ้างเออ โอเคไม่ต้องรอช้าพูดพร่ำทำเพลงทุกคนนะ ปัด auto แล้วก็ bet สิบก่อนแล้วกันนะไปฮะ ร่างสามนี้ไม่ค่อยได้เล่นนาน เท่าไหร่ทุกคนนะส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่ร่างสองทุกคนนะ อย่าลืม เอฟ ซี เฮียหมีกด subscribe กดคอมเมนต์มาด้วยนะ เอฟ ซี เฮียหมีต้องมาคอมเมนต์ เขาเรียกว่าอะไรเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้เฮียหมีแบบนี้เอ้ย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 เพื่อน กูไปต่อกูไปต่อใช่ไหม ไปกันต่อแล้วกันนะอายอะไรวะเนี่ยมันเป็นวันอะไรวะเนี่ย โอ้โห กดสองรอบลงช่องดำสองรอบไปทุกคนนะ เราเพิ่ม bet เป็น bet ยี่สิบกันก่อนแล้วกันนะเออ เดี๋ยวลองดูนะ bet เช็คไลน์กันก่อน โอ้โหได้อยู่ได้อยู่เพื่อน ประทัดแบบนี้โอเคขอคิวช่องสองโอ้โหได้อยู่ตัววายเชื้อลูกเจเชื้อมาลูกไหนต่อเนื่องมาเพื่อนโอเค ไปฮะ ระเบิดยี่สิบนะโอ้โหเราบกเราบกอ่ะเราตกช่องดำมาสองรอบรอบนี้อย่าให้พลาดทุกคนนะเออ ได้อยู่ อย่าลืม เอฟ ซี ยังมีเข้ากลุ่มนะทุกคนนะ ปักหมุดใต้คอมเมนต์แรกทุกคนนะเข้าไปดูเลยแล้วกันนะเออ โอ๊ยโอ๊ยได้อยู่เออเดี๋ยวดีว่าร่างสามมันจะเป็นยังไงเออเมื่อก่อนผมเคยจัดร่างสามให้ดูทุกคนนะ เมื่อก่อนสมัยโอ้โหเมื่อหกเจ็ดเดือนที่แล้วผมมาเล่นร่างสามให้ดูโอ้โหแตกถล่มทลายทุกคนนะ นี่กลับมาลองดูจัดร่างสามดูว่ามันจะได้โอ้โหได้ทุนกลับมาแล้วเพื่อน โอ้โหขอทุนก่อนหน้านี้ที่ซื้อตกดำสองช่องไปทุกคนนะสองครั้งไปนะเออ เอฟ ซี เฮียหมีอย่าลืมติดตามในเพจของ เอฟ ซี อ่ะของเพจเฮียหมีที่รักนะทุกคนนะวันนี้ผมมีประกาศกิจกรรมใช่ไหมจากคลิปก่อนหน้านี้นะในช่องของเฮียหมีที่รัก Official ทุกคนนะอ่าที่แจกสองร้อยบาทสิบรางวัลวันนี้จะประกาศใช่ไหมในช่วงบ่ายๆทุกคนนะช่วงบ่ายๆเย็นๆทุกคนนะของวันนี้นะทุกคนนะเออในเพจของเฮียหมีที่รักฝากติดตามกันด้วยแล้วกันโอ้โหเต็มแผงเพื่อน โอ้โหเพื่อนได้อยู่มันต้องอย่างนั้นเด้ เออไม่ได้เล่นนานมันต้องอย่างนั้นเด้เออ โอ้ โบบะมาเป็นโบบะมาเป็นสามพันหนึ่งเออสามพันสิบไปก่อนแล้วกันนะคนนะเออ โอ้โห อ๋อยบอกได้คำเดียวว่าอ้อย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 เพื่อนขอประทัดช่องหนึ่งต้องมาแล้วล่ะประทัดช่องหนึ่งก่อนเพื่อน โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห กลุ่มแจ้งเกมบวกเทคนิคที่ เราลองทดลองมาเล่นมันก็ถือว่าได้ผลดีเหมือนกันทุกคนนะ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไปก่อนนะเออ เราลองดูอีกสักรอบเบ็ดยี่สิบนะกับการหมุนย้ำเทคนิคเดิมของเราที่เราเคยใช้มาก่อนหน้านี้โอ้โห ฟรีสปินหกรอบผมไม่ค่อยจะกล้าหมุนตัวสุ่มเท่าไหร่แต่ผมก็ไปทุกคนนะ ก็ไปนะเออมันต้องอย่างนั้นเด้ เพราะว่าเวลามันให้ scatter หลายตัวเนี่ยมันมักจะลงช่องดำอ่ะเพื่อนแต่รอบนี้ได้อยู่รอบนี้ผมโอ้โห ตอนแรกคิดว่าน่าจะกดล่างสองล่างสองครั้งโอเคตามใจ เอฟ ซี ยังหนีไปล่างสามแล้วกันนะโอเคมันต้องอย่างนั้นเด้เว้ยกูนึกว่าลงช่องดำอีกไปกันต่อทุกคนนะ รอบนี้ขอแบบโบ๊ะบะบึงปังโบ๊ะบะบึงปังนะเพื่อน อายได้อยู่ โอ้โห โอ้โหเพื่อน ได้อยู่ขอลูกเคช่องสองมาเชื่อมแบบนี้ทุกคนนะโอ้โห ขอลูกเอชิงกับกงช่องสามมา ไอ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 เพื่อนมันต้องอย่างนั้นดิ มันต้องอย่างนั้นดิเทคนิคร่างสามถือว่าได้เรื่องอยู่เหมือนกันทุกคนนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพื่อน โอ้โหบอกเลยว่าล็อกสูตรครับทุกคนนะล็อกสูตรสูตรนี้ถือว่ายังใช้ได้ทุกคนนะกดปั่น bet เช็คไลน์แล้วกดล่างสามทุกคนนะ บอกเลยว่าเรามันใจนักสู้ใช่ไหมทุกคนนะตกดำสองครั้งในรอบแรกถ้าเรายอมเห็นไหมถ้าเรายอมเราก็จะไม่ได้กลับมาขนาดนี้ทุกคนใช่ไหมเออ เรามันใจนักสู้เรามันเสือป่าใช่ไหมทุกคนนะ โอเคน่าจะเงียบแล้วนะเออ ได้อยู่ลูกเคชิงกับกองโอ้โหมาต่อเนื่องขอ โอ้โหโอ้ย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 ผางเพื่อนหกร้อยเจ็ดสิบสองไปก่อนแล้วกันทุกคนนะ บอกได้คำเดียวเลยว่าฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตเพื่อน โอเคทุกคนนะ เอฟ ซี เฮียหมีเฮียหมีบอกอีกสักรอบทุกกันทุกคนนะวันนี้เฮียหมีจะประกาศรางวัลใช่ไหมในเพจของเฮียหมีที่รักทุกคนนะเดี๋ยวเฮีย โอเคนะฝากติดตามเพจเฮียหมีที่รักกันด้วยแล้วกันทุกคนนะ เอฟ ซี เฮียหมีเราได้กำไรมาประมาณเกือบสองเท่าตัวนะผมแนะนำนะถ้าเป็นคนอื่นๆผมแนะนำว่า ให้หยุดให้พอให้เลิกได้ทุกคนนะไม่งั้นมันจะดูดกลับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นต่อแล้วกันดูดิว่าเทคนิคที่เราใช้มันจะดูดกลับหรือเปล่าใช่ไหม จริงๆแล้วถ้ามันไม่ลงช่องดำมันก็มีโอกาสที่จะแตกสูงทุกคนนะแต่ถ้ามันลงช่องดำมันก็เจ๊งกระบองป้องแปงกันไปทุกคนนะ โอเคเราลองปรับ bet สักนิดสักหน่อยดีกว่าขอเป็น bet สี่สิบแล้วกันนะทุกคนนะ ลองจัดกันดูอีกสักรอบสองรอบสามรอบสี่รอบแล้วกันนะเออ เอฟ ซี ขอมาเฮียหมีจัดให้มันต้องอย่างนั้นเด้เพื่อนเออมันต้องอย่างนั้นเด้ ได้อยู่ขออีกสักรอบอย่าลงช่องดำก่อนเพื่อน มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นเด้เพื่อนเออขออะไรได้อย่างนั้นใช่ไหมไอ้แปะลูกรักอะเพื่อนเออ โอ้โหได้อยู่ขอเอช่องหนึ่งเพื่อนครูขอ หายลูกคิวก็ได้อยู่เหมือนกันซองแดงเอช่องหนึ่งผางดอกนี้ ซองแดงโอ้โหได้อยู่ซองแดงช่องหนึ่งเพื่อน ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ ได้อยู่อย่างได้อยู่ โอเคจริงจับกับกองของเอช่องหนึ่งเพื่อนอ๋อ อ๋อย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 เพื่อนสองพันเก้าร้อยหกสิบแปด กูได้กำไรกูได้กำไรแล้วเพื่อนเออ โอ้โหเต็มแผงเพื่อนมันต้องอย่างนั้นเด้ขอชิงจับกับกองช็อกอ่า อ่าวันนี้มันเป็นวันดีกูแตกหมื่นอีก โอ้โห สองพันหกร้อยแปดสิบแปดไปก่อนแล้วกันนะโอเค มันต้องอย่างนั้นดิ ได้อยู่อ๋อมันต้องอย่างนั้นดิทองแดงมาชิงช้ำกับกองขอเพื่อนช่องหนึ่งสองสามโอ้โหสองพันสิบหกกันทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ก็แตกมาเกือบหมื่นอีกแล้วทุกคนนะขอให้ถึงหมื่นก่อนเถอะเพื่อน ขอให้ถึงหมื่นก่อนเถอะเพื่อน โอ้โหเทคนิคเดิมของเฮียหมีร่างสามใช่ไหมเทคนิคนี้แหละที่มันบอกว่าล็อกสูตรเออล็อกสูตรการแตกของ Caishen wins ทุกคนนะ ล็อกสูตร Caishen wins เลยนะร่างสามนะถ้ามันไม่ลงช่องดำยังไงมันก็แตก confirm เลยเฮียหมี confirm เลยทุกคนนะ เขาเรียกว่าเทคนิคล็อกสูตรใช่ไหมเออ โอเคไม่น่าจะต่อไม่น่าจะพอแล้วนะเท่านี้เฮียหมีถือว่าพอใจทุกคนนะพาทุนมา สามพันก็แตก หมื่นห้าพัน ก็แค่นี้ก็พอนะ โอ้โหเทคนิคล็อกสูตรเป็นยังไงกันบ้างทุกคนถ้าไม่ลงช่องดำยังไงมันก็แตกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออมันต้องอย่างนั้นเด้ โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจเฮียหมีนะฝากคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะอยากให้เฮียหมีเล่นเกมไหนของค่ายไหนแจ้งเข้ามาได้เลยแล้วกันทุกคนนะอย่าลืม เอฟ ซี เฮียหมีวันนี้ช่วงเย็นๆทุกคนนะประกาศกิจกรรมแจกสองร้อยบาทสิบรางวัลในเพจของเฮียหมีที่รักฝากกันด้วยทุกคนนะโอเค ขอตัวลาไปก่อน good night bye bye สวัสดีจ้าเออ